สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ การได้สัมผัสประสบการณ์มื้ออาหารจับคู่กับไวน์ในบรรยากาศของร้านที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมให้กับลูกค้า เพื่อที่จะให้วนกลับมาใหม่ เป็นอะไรที่ว้าวมากๆ วัฒนธรรมกินหรูจ่ายแพงมีไว้อวดกันมากกว่าจะอิ่มท้องเป็นเรื่องปกติของสังคมมนุษย์ เมาไวน์ดีกว่าเมาเหล้าแบ่งแยกความมึนเมาเข้าไปอีก แล้วมันดียังไงล่ะ ในเมื่อมันก็เมาเหมือนกัน การเมาไวน์ถูกยกระดับว่าเป็นการเมาอย่างสะอาด ไวน์ถูกมอบหมายให้กำกับ และควบคุมพฤติกรรมการเมาให้อยู่ในระดับความเป็นอารยชน ศิลปะการดื่มไวน์ถูกจัดให้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ชั้นสูง ที่หล่อเลี้ยงวัฒนธรรม และเชื่อมโยงไปถึงอุตสาหกรรมผลิตไวน์ จะเห็นได้จากดินแดนในอาณานิคมถูกบังคับให้ปลูกองุ่นพืชพันธุ์ที่ไม่ได้จำเป็นต่อพื้นดินนั้นแต่อย่างใด ไวน์ขาวถูกจับคู่กับอาหารประเภทปลา ไวน์แดงคู่กับเนื้อ เวลารินไวน์นั้นต้องรินแต่พอดี ให้จับที่ก้านแก้วระวังไม่ให้อุณหภูมิจากมือไปถึงเนื้อไวน์ ไม่เช่นนั้นรสชาติจะเสีย ไวน์ขาวต้องเก็บและเสิร์ฟในอุณหภูมิ 6-14 องศาเซลเซียส ไวน์แดงอุณหภูมิความอร่อยนั้นอยู่ที่ 11-20 องศาเซลเซียส ที่สำคัญก่อนจะกลืนเข้าไปต้องหมุนวนแก้วก่อน เพื่อจะสูดดมกลิ่น เป็นลีลาที่ข้ามไปไม่ได้โดยเด็ดขาด จากนั้นค่อยๆจิบไวน์เล็กๆ กลั้วไวน์ในปากอมไว้ประมาณ 5-10 วินาทีก่อนจะกลืน หลังกลืนไปแล้วถ้าอยากจะรู้ว่าคุณภาพไวน์นั้นดีขนาดไหน ก็ให้สังเกตรสที่ค้างอยู่ในคอ ของดีนั้นจะติดเพดานปากเป็นเวลานาน วัฒนธรรมตะวันตกที่ข้ามฟากมาถึงฝั่งตะวันออก ลากคนให้ไหลตามเพิ่มดีกรีอารยชน นอกเหนือไปจากดีกรีความเมา แต่เชื่อไหมในอดีต เจ้าไวน์น้ำอมฤตนี่ก็มีเรื่องความคาวเข้าไปนัวในยุคโรมันเสื่อมถอย ฉุดอารยชนลงต่ำ ถึงขนาดจัดปาร์ตี้เซ็กหมู่ที่ชาวโรมันอ้างว่าเป็นเพียงการสืบทอดพิธีบวงสรวงเทพไดโอนิซุสเท่านั้นเอง งานรื่นเริงสังสรรค์ที่สวิโทนิอุส นักประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าจักรพรรดิออกตาเวียนถึงกับเนรเทศจูเลียลูกสาว สาเหตุมาจากปาร์ตี้ข้ามวันข้ามคืนที่จัตุรัสโรมัน ทำไมพระบิดาต้องลงโทษรุนแรง และสั่งประหารคนอื่นอีกหลายคน นั่นเพราะไม่ใช่แค่การกินดื่ม แต่จูเลียนั้นจัดปาร์ตี้มั่วเซ็ก เมาข้ามวันข้ามคืนต่างหากล่ะ เรื่องเฉาๆของคนที่เรียกตัวเองชั้นสูงยังยึดปฏิบัติต่อมาจนถึงยุคของจักรพรรดิไทเบริอุสที่จัดปาร์ตี้บนเกาะคราปีมีสัตว์มาเสริมกิจกรรมสังวาสหมู่ด้วย มารู้จักไดโอนิซุสเทพกรีกที่มนุษย์อ้างดึงลงมาทำชั่วกันค่ะ มนุษย์สร้างวิหารถวายแด่เทพแห่งไวน์ฐานะที่ทำให้พื้นดินสะพรั่งไปด้วยองุ่นรสเลิศเทพผู้รักการท่องไปบนผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ไปที่ไหนก็นำความชุ่มฉ่ำของสุราเมรัยติดไปด้วยไดโอนิซุสมีชื่อเรียกเป็นภาษาละตินว่าแบ็คคัสเทพหนุ่มรูปงามที่เดินทางไปไหนจะแวดล้อมด้วยผู้หญิงบ้าเสียสติเรียกผู้หญิงพวกนี้ว่าแบ็คคันทิสที่ถูกพิษของสุราเมรัยจนวิกลจริตกระโดดโลดเต้นร้องรำทำเพลงไปตามป่าเขาอย่างขาดสติ ตำนานเล่าว่าไดโอนิซุสเป็นกึ่งเทพกึ่งคนเป็นลูกชายของเทพซูสราชาแห่งทวยเทพผู้ปกครองเขาโอลิมปัสกับมนุษย์ผู้หญิงธิดาของกษัตริย์เมืองทีบเทพซูสมีเมียอยู่แล้วคือเทพฮีราเจ้าแม่จอมหึงและอารมณ์ร้ายเมียคนอื่นและลูกของซูสจึงเจอกับจุดจบที่ไม่สวยไดโอนิซุสจึงกำพร้าแม่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เซเมเล่ผู้เป็นแม่ถูกเทพฮีราแปลงกายเป็นพี่เลี้ยง ออกอุบายให้เซเมเล่พิสูจน์รักแท้กับพ่อของลูกในท้องนางหลอกให้ขอพรจากซูสขอให้ซูสรักษาสัจจะหากนางขอพรอะไรซูสต้องทำให้ทุกประการไม่มีข้อยกเว้นเมื่อซูสมาพบเซเมเล่นางได้ขอให้ซูสสาบานต่อหน้าแม่น้ำสติกว่าจะทำตามสิ่งที่นางขอหลังเทพซูสตกปากรับคำเซเมเล่ทำตามกลอุบายของเทพฮีราโดยไม่รู้อันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวเองนางขอให้ซูสปรากฏกายตามความเป็นจริงซูสเองไม่อาจผิดวาจาแม้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการปรากฏร่างของเทพแห่งฟ้าในแสงวาบฟ้าผ่าเซเมเล่รวมถึงมนุษย์ทุกคนในหอคอยแห่งนั้นจึงถูกเผาด้วยเพลิงไฟ ถึงซูสไม่อาจช่วยชีวิตนางไว้ได้แต่ช่วยลูกที่อยู่ในท้องออกมาทันนำเขาไปไว้ในต้นชานุบนสวรรค์ให้เหมือนอยู่ในครรภ์ของมารดาครั้นครบกำหนดคลอดได้นำทารกน้อยไปให้นางอัปสรช่วยเลี้ยงดู นางอัปสรก็คือกลุ่มดาวไฮยาดิสส่วนทารกน้อยชื่อว่าไดโอนิซุสหรือแบ็คคัสบางตำนานเล่าว่าไดโอนิซุสเติบโตใช้ชีวิตในป่ามีพี่เลี้ยงเป็นฟอนซึ่งก็คือเทพกึ่งกวางไดโอนิซุสจึงได้นิสัยรักเสียงเพลงและเต้นรำซึ่งฟอนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นอกจากเกิดมากำพร้าแล้วยังอาภัพรัก เขารักลูกสาวกษัตริย์แห่งเมืองครีตที่มีพ่อเลี้ยงอสูรร้ายชื่อมิโนทอร์ไว้ใต้ดิน อาริแอดนีหญิงสาวที่ไดโอนิซุสรักคนนี้ได้ช่วยชีวิตเจ้าชายทิริอัสที่เดินทางมาครีตเพื่อเป็นเหยื่อแก่อสูรร้าย นางจึงพาเขาหนีไปอยู่ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ตอนที่ไดโอนิซุสไปพบนางที่เกาะแห่งนี้ พบว่านางนั้นถูกทอดทิ้งไว้เดียวดาย จึงเกิดเป็นความรักความสงสารขึ้น แต่ความรักก็ถูกพรากด้วยการจากไปตลอดกาลของอาริแอดนีบางตำนานเล่าว่าทั้งคู่ครองรักจนอาริแอดนีแก่ตายไป ไดโอนิซุสก็ได้นำมงกุฎของนางไปไว้บนท้องฟ้า เรียกว่ากลุ่มดาวโคโรนาบอรีอาลิส หรือกลุ่มดาวมงกุฎเหนือ เมื่อถึงฤดูเก็บองุ่น ชาวไร่จะฟันเอากิ่งที่เต็มด้วยพวงองุ่นทิ้ง เหลือแต่ต้นโดดๆไร้กิ่งก้าน แต่ไม่นานต้นองุ่นนั้นจะค่อยๆฟื้นตัวแตกกิ่งก้านและใบออกดอกออกผลอีกครั้ง เปรียบเหมือนเทพไดโอนิซุสที่ถูกยักษ์ไททันฉีกร่างเป็นชิ้นๆ แล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ไม่มีวันตาย นอกจากนี้ไดโอนิซุสยังเป็นเทพกตัญญูตามหาแม่ในปรโลกจนเจอ ต่อรองขอเอาแม่คืนกลับไปสวรรค์กับยมทูตฮาเดส ตอนแรกฮาเดสก็ขัดขืนไม่ยอม บอกไดโอนิซุสไปว่าไม่มีใครอยู่เหนือความตายไปได้ ไดโอนิซุสจึงแย้งกลับว่าเขานี่แหละอยู่เหนือมัจจุราช เพราะตายแล้วคืนชีพได้ ฮาเดสจึงยอมปล่อยให้พาแม่กลับไป จบตำนานเทพแห่งไวน์ค่ะ พิธีบูชาเทพไดโอนิซุสจะจัดขึ้นในโรงละครไม่ใช่ในวิหารใดๆ จึงเกิดกวีนิพนธ์วรรณกรรมเกี่ยวกับเทพแห่งความเมาไว้มากมาย ปัจจุบันนั้นเหลือแต่ซากของโรงละครไดโอนิซุสที่อยู่กลางแจ้ง เป็นมหรสพเก่าแก่ของกรุงเอเธน ไม่มีการจัดแสดง คงเหลือไว้แค่ภาพความทรงจำในอดีตที่ครั้งหนึ่ง เป็นสถานรื่นรมย์ที่ถ่ายทอดบทเพลงบทละคร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันเหมือนเคยด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่า และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย